สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Rin Switzerland กับแม่รินค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชม วันนี้แม่รินก็มีความยินดีที่จะ เสนอ สถานที่สวยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ที่นี่คือ Passo Lucomagno นะคะทุกคน ลมพัดค่อนข้างแรงค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่า มีสัตว์อะไรเดินอยู่ข้างล่างนั้นค่ะ ก็เป็นฝูงแพะฝูงแกะนะคะของชาวบ้านที่เขา เลี้ยงไว้ที่นี่นะคะทุกคน พอดีวันนี้เราสองคนกลับมาจากทำธุระที่ต่างจังหวัดค่ะ พาลูกสาวไป เข้าคอร์สเรียนภาษาเยอรมันนะคะ สิบกว่าวัน ก็ พอช่วงกลับนะคะ เราสองคนก็ซื้อ ขนมปังมานั่งแวะกินบนที่นี่กันค่ะ ก็เลยมาจอดถ่าย เอาบรรยากาศสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะทุกคน ตอนนี้ ลมมันอาจจะแรงนะคะแม่รินไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงพูดหรือเปล่านะ ถ้าหากเสียงลมมันแรงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่มี ที่กั้นลมนะคะทุกคน ตรงโน้นข้างล่างนั้นสวยมากเลยนะ ที่เขาเลี้ยงวัวนะคะทุกคน ตรงนั้นเป็นบริเวณที่เขารีดนมวัวค่ะ นี่ นี่นะคะ รีดนมวัว นี่ไงวัวเขาก็ ทั้งแพะทั้งแกะทั้งวัวนั่นแหละเนาะ เขาก็ปล่อยให้ขึ้นไปหากินหญ้าข้างบนโน่นค่ะทุกคน กำลังลงมาจากข้างบนโน่น นี่นะคะก็เข้าแถวกันเดินกลับมาที่ ที่ข้างล่างนะ โน่นเดินมาจากข้างบนโน่นค่ะ แล้วก็ มาตามถนนนี้นะคะ ที่จะเห็นถนนอยู่นะ ตรงข้างอ่าตรงช่วงกลางของ ของวิดีโอค่ะนี่นะ จะมีถนนลงมา แล้วก็จะเห็นมีแพะมีแกะมีอะไรกำลังเดินลงมาเต็มเลยค่ะทุกคน เป็นแถวยาวเลยนะ นี่เขาจะรู้หน้าที่นะ เขาจะรู้เส้นทาง ด้วย ตรงนี้เป็นเขื่อนนะคะทุกคน เป็นเขื่อน แต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เขา เอ่อรถสามารถวิ่งผ่านได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในค่ะ แล้วก็จะไปจอดดู น้ำตรงนั้นแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ มีแต่ก้อนหินนะ แต่ว่าดูภาพโดยรวมแล้วก็ ถือว่าสวยงามมากค่ะ สวยงามก็เป็นที่หุบนะคะ เป็นที่หุบหุบเหวหุบเขาเนาะ ทางฝั่งโน้นก็จะมีวัวด้วยค่ะทุกคน โน้นมีวัว นี่ Passo Lucomagno ค่ะ นี่นะ อยู่ที่ รอยต่อระหว่างจังหวัดติชิโน กับจังหวัดกริโจในของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูหาอะไรกิน ในรถกัน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคน ตรงนี้มันก็จะอยู่ข้างทางนะคะ เราจอดรถกันที่ข้างทางนะ อ๋อ มันก็จะเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ค่ะ พาไปดูตรงนี้ ว่ามันมีอะไร อันนี้แม่ดินอยู่ที่นี่มาเกือบ เกือบยี่สิบปี เพิ่งจะเคยมาทางนี้นะคะ ทุกคน เพิ่งจะมาครั้งแรก โน่นข้ามไปตรงโน้นก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง จังหวัดกริโจเนี่ยอยู่ตรงโน้นค่ะ เราก็เอาลูกสาวไปไว้ที่ตรงตรงโน้นแหละ ไปเรียนภาษาแล้วก็ ปล่อยไว้ที่โน่นเลยค่ะ ให้อยู่กับคุณครูอยู่กับอะไรเลย แล้วก็อีก วันที่ห้าสิงหาคมเราถึงจะไปรับกลับบ้านค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหม ข้างล่างนี้มันจะมีฝูงแกะฝูงแพะอยู่นะคะทุกคน คือสามีมรินกำลัง ดูอยู่แต่เราดูไม่ได้เรากลัวความสูงไงเราเวียนหัว <laughs> ก็เลยจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะ โอ้ยเย็นสบายมากเลยตอนนี้ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ไม่ได้ถ่ายรูปเอง ให้สามีถ่ายให้ก็ไม่ได้เรื่องเลยค่ะ ทั้งตอนอ้าปากทั้งตอนอ้าขาอะไรก็ไม่รู้ นี่ ตรงนี้นะคะที่เขากำลังต่อเติม อ่า อุโมงค์ ต่อเติมอุโมงค์อยู่ค่ะนู่นอุโมงค์ก็ยาวไปนู่นเลยค่ะ ตามแนวเขาเลยนะ ยาวไปนู่นแล้วก็ข้ามไป อันนี้คือตัวจุดเชื่อมระหว่าง จังหวัดทิชิโนของพวกเรากับจังหวัดกริโจเน่นะคะทุกคน เราจะเราจะไปดูซิว่าตรงโน้นมันจะไปถึง ทะลุ เข้าไปในอุโมงค์ ใต้ภูเขาหรือเปล่าตรงนู้นค่ะ เดินตามถนนนี้ไปเรื่อยๆนะ ปล่อยให้สามียืนดูแกะอยู่นั่นแหละ เพราะว่าแม่ลินดูไม่ได้มันเวียนหัวค่ะ ก็เลยต้องมาเดิน ตรงนี้มันมันกว้างนะ ตรงทางเดินเนี่ยน่าจะถนน รถสวนทางได้สองเลน แต่ไม่รู้ว่า เขาไม่น่าจะให้รถเข้ามานะคะ รถน่าจะ เข้ามาไม่ได้ แต่มันเงียบมากเลยนะ มันไม่ค่อยมีคน โน่นบรรยากาศ น้ำนะคะทุกคน นี่นะ รั้วทำดีนะทำรั้วไว้อย่างดีเลยไม่เลยไม่ค่อยกล้าเข้าไป ใกล้ๆนะคะกลัวแบบโทรศัพท์ตกลงในนั้น กลัวโทรศัพท์หลุดมือแล้วตกลงในน้ำ ก็คือจบกัน <laughs> เดินไปอีก ขาตั้งกล้องอยู่ในรถนะแต่ ลืมถือมาด้วย ภูเขาตรงนี้ดูสายไฟเขานะ เขาทำแบบดีมากเลย ตามแนวภูเขาขึ้นไปทะลุยอดเขานี้ไปฝั่งโน้น นะคะ สายไฟฟ้าเขา เขาเก่งกันเนาะฝรั่งเนาะ โน่นทางนี้นะคะมาดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง นี่ Passo Lucomagno นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์โน่นรถเมล์มาแล้วค่ะ รถเมล์ก็มีนะนี่ เห็นเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน สีเหลืองๆวิ่งมาเมื่อกี้ เห็นไกลๆนะแต่ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นั่นค่ะ รถเมล์ ข้ามจังหวัดนะ ระหว่างจังหวัดเราแล้วก็จังหวัด ลูโคมาอ่าจังหวัดกริโจเนี่ยค่ะนี่ รถเมล์ นี่นะคะ ไป เราไปเดินโอ้โห เย็นดีมากเลยตอนนี้เย็นสบายมากค่ะ <coughs> ข้างในนะมีอะไรก็ไม่รู้นะ โน่นนะ มีแต่เสียงน้ำ เสียงเสียงน้ำซัดกับเอ่อสายลมค่ะ อุ้ย แต่น้ำมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนี่มันอยู่หน้าร้อนนะ แล้วดูดูเขาตัดนะคะดูเขาตัดตามแนวนี่นะ ตามแนวเอ่อขอบนี่ค่ะเขาจะตัดเสมอกันไปเลยอ่ะ นี่เขาจะทำขอบมัน ทั้งสองข้างเลยนะทั้งสามข้างสี่ข้างเลยนะอ้อมเลย ฝั่งนี้ก็จะตัดตามแนวนี้ นนค่ะทุกคนทางโน้นก็มีคนที่เขา เดินป่าเลยนะที่เขาเดินตามภูเขาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตรงโน้นน่าจะมีอะไร เป็นรถ camper หรือเปล่าไม่รู้นะคะโน้นรถที่เขานอน รถบ้านที่เขานอนตามป่าตามเขานะคะ อ้าวแล้วเขา ก็ข้ามมายังไงอ่ะ เขาก็ต้องข้ามตรงนี้สิเนาะ มีเสียงไก่ขันด้วย <laughs>